มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช เสนอรายการ ถามมาตอบไป
จิตตปัญญาศึกษาคืออะไร
จิตตปัญญาศึกษาเป็นกระบวนการศึกษาที่มุ่งเน้นการเรียนรู้ภายในตนเองเป็นหลัก ซึ่งจะเกิดจากการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตนเอง ผ่านกิจกรรมที่สนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ ทำให้เห็นความเชื่อมโยงของเพื่อนมนุษย์ ซึ่งปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง นำเอากระบวนการนี้มาปรับใช้กับนักเรียนในพื้นที่ เพื่อให้เยาวชนเหล่านี้ได้นำองค์ความรู้จากกระบวนการจิตปัญญาศึกษามาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน สร้างสรรค์พลังคนรุ่นใหม่ ในการพัฒนาประเทศต่อไปองคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง จังหวัดราชบุรี ติดตามความก้าวหน้าการพัฒนางานสำคัญของโรงพยาบาล ซึ่งมีผลงานเด่นในการพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยจิตเวชสารเสพติดที่ก่อความรุนแรงในชุมชน โดยมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันดูแลช่วยเหลือแบบไร้รอยต่อ ช่วยให้เลิกใช้สารเสพติด กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ร่วมกันกับชุมชนได้
จะเล่าให้ฟังเฉยๆไม่จำเป็นต้องบอกว่าต้องทำตามนี้นะ
ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย
เเขามีคน
องคมนตรี
คนที่อยู่ในคนไข้ดีๆบางคนเนี่ยไม่มีทักษะอาชีพ
ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง
ไม่มีทักษะอาชีพจะไปทำอะไร ปรากฏว่าที่นั่นเนี่ยมีศูนย์ฝึกอาชีพ
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี โอกาสนี้ องคมนตรีได้มอบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง
ต้องขอขอบพระคุณท่าน
และได้เชิญถุงของขวัญพระราชทานให้เจ้าหน้าที่เชิญไปมอบให้แก่ผู้ป่วยเพื่อเป็นกำลังใจ
หน่วยงานผู้ป่วยในหญิง และหน่วยงานสูตินารีเวชกรรม ขอกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ ลำดับ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด หกสิบ เตียง ให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบได้ประมาณ หกหมื่นห้าพัน คน มีการจัดกิจกรรมภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาทิ โครงการถวายการดูแลสุขภาพให้กับพระภิกษุสงฆ์ สามเณร และผู้นำทางศาสนาไปแล้วกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน รูป และท่าน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และโครงการรณรงค์คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้องในประชาชนกลุ่มเสี่ยง พบผู้ป่วยมะเร็ง สาม ราย ซึ่งทั้ง สาม รายได้รับการผ่าตัดและเคมีบำบัด จนสิ้นสุดการรักษาแล้ว สำหรับผลงานเด่นในการแก้ไขปัญหาสารเสพติดที่แพร่ระบาด โดยเฉพาะการดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้ยาเสพติดที่ก่อเหตุใช้ความรุนแรงในชุมชน ด้วยการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง จนครบการบำบัดรักษา และเมื่อกลับมาอยู่ในชุมชน ผู้ป่วยได้รับโอกาสและการยอมรับ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนได้อย่างปกติสุข อีกทั้งได้ขยายพื้นที่การให้บริการผู้ป่วยที่มีสาเหตุมาจากการใช้ยาเสพติด ให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการได้มากขึ้น ลดค่าใช้จ่าย ลดระยะเวลารอคอย สามารถเข้าถึงการรักษาจากบุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล และสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง รองรับผู้ป่วยได้ถึง หกถึงสิบ เตียง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนางานในด้านอื่นๆ อาทิ โครงการเบาหวานสงบในชุมชน จนเกิดเป็นต้นแบบที่สามารถหยุดยาได้ และการให้บริการเชิงรุกแก่ประชาชนที่เข้าถึงบริการได้ยาก เช่น เครือข่ายผู้พิการจัดตั้งโรงงานขาเทียมพระราชทาน เป็นต้น ส่งผลให้ได้รับรางวัลสำคัญ ได้แก่ โรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชร รางวัลมาตรฐาน การจัดบริการสำหรับพระสงฆ์อาพาธที่เอื้อต่อพระธรรมวินัย ระดับดีเยี่ยม รางวัลคุณภาพ React Credit เอช เอ ยาเสพติด ครั้งที่สอง และรางวัล Green and Clean Hospital Challenge ระดับท้าทายด้านการจัดการของเสียทางการแพทย์ ช่วงบ่าย ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรีและคณะ ได้เดินทางไปเยี่ยมชม กิจกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชร่วมพัฒนาชุมชนเข้มแข็ง ณ วัดจอมบึง ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการ ด้วยรักและห่วงใย สานใจคนจอมบึง และโครงการส่งเสริมพัฒนาการ และสุขภาพจิตเด็กและเยาวชน ในพื้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง และโรงเรียนบ้านจอมบึง
จะมี ประธานสภาศาสตร์พัฒนานะครับ มีอสมที่บ้านสีแดงซึ่งก็อยู่บ้านที่เกิดนะครับ แล้วก็ด้วยด้วยความที่ว่าพอมีผู้ใหญ่ได้
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ คณะตรวจเยี่ยม แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดที่เคารพรักทุกท่าน อยากจะเล่านิทานให้ฟังสักเรื่องสั้นๆเดินทางขึ้นไปเอ๊ะทำไมพูดภาษาเหนือที่หรือที่ไหน ท่านก็เลยตั้งทฤษฎีไว้ว่า ให้ประเทศไทยประเทศจีนได้เป็นศัตรูกันนะเป็นเพื่อนกันนะเมื่อคุยทางการทูตเสร็จแล้วก็ขอ ขอ